ข้าว เด็กนักเรียนชั้น ม.สี่ หนุนการต่อสู้ของหยก สนับสนุนให้มีการแต่งชุดไปรเวทไปโรงเรียน เมื่อวันที่ สิบเก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมานะครับ หรือเมื่อวานนี้นี่เอง เพจนักเรียนเลวนะครับ ได้มีการโพสต์ภาพพร้อมระบุข้อความ ลุกสู้อีกหนึ่ง ข้าว นักเรียนชั้น ม.สี่ แต่งไปรเวทไปเรียน หนุนหยก จะไม่ยอมให้กดขี่อีก โดยนะครับ เมื่อวานที่ผ่านมานะครับข้าวนักเรียนชั้น ม.สี่ จากโรงเรียนหญิงล้วนในกรุงเทพมหานครนะครับ ได้ลุกขึ้นหนุนข้อเรียกร้องยกเลิกบังคับระเบียบการแต่งกายทรงผม จากกระแสการเคลื่อนไหวของหยกในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ โดยน้องข้าวนี่เองก็ได้ระบุถึงเจตนาการแสดงออกในครั้งนี้ว่า ตนนั้นต้องการที่จะสนับสนุนการต่อสู้ของน้องหยกนะครับ และต้องการให้โรงเรียนนั้นได้รับรู้ว่าตนจะไม่ยอมกับการกดขี่ในโรงเรียนอีกแล้ว โดยน้องข้าวนะครับได้ระบุผ่าน เฟซบุ๊ก ส่วนตัวนะครับเมื่อช่วงเช้าของวันที่ สิบเก้า ที่ผ่านมานะครับว่าครอบครัวของตนนั้นไม่เห็นด้วยต่อการแสดงออกด้วยการใส่ชุดไปรเวทไปโรงเรียน มีเพื่อนและอาจารย์หลายคนนะครับมองตนด้วยแววตาที่เปลี่ยนไป และทักมาถามตนด้วยความสงสัย ตนยืนยันว่าไม่มีเจตนาบ่อนทำลายชื่อเสียงของโรงเรียน โดยเหตุผลหลักที่ระบุไว้มี สอง ประการด้วยกันนั่นก็คือ หนึ่ง เราต้องการสนับสนุนแนวทางการต่อสู้ของน้องหยก ผู้ซึ่งเป็นเยาวชนวัย สิบห้า ปี ซึ่งมีอายุเท่ากับตน อย่างน้อยเพื่อเป็นเสียงเล็กๆ ให้กับน้องหยก หรือทุกคนที่เห็นด้วยกับแนวทางนี้ออกมาเรียกร้องสิทธิและเสรีภาพของตนมากขึ้น โดยไม่เกรงกลัวต่ออำนาจใด สอง คือต้องการแสดงออกให้ครูชั้นผู้ใหญ่ รวมถึงเพื่อนๆในโรงเรียนนะครับ ได้รับรู้ว่าเราจะไม่ยอมก้มหัวให้กับกฎที่ลิดรอนเสรีภาพในการแต่งตัว หรือทุกส่วนในร่างกายของเรา และเนื่องด้วยว่าตัวของน้องข้าวเองนะครับ ก็โดนด่าและต่อว่ามาตลอด สาม ปี เรื่องการแสดงออกทางการเมืองในโรงเรียน และได้ยอมมาตลอด โดยครั้งนี้นะครับ ก็ได้บอกว่าเธอนั้นจะไม่ยอมให้ครูอาจารย์หรือใครก็ตามนะครับ มาลิดรอนสิทธิเสรีภาพในการแสดงออกของเธออีกต่อไป